ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทกันนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ที่ท่านได้ชมเนี่ย เป็นตัวเหรียญปลอมครับ เหรียญเนี้ยผมไปเช่ามาจากสนามพระด้วยราคา50 บาทครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่มหาศิลา ยืนถือไม้เท้าครับ เป็นเนื้อทองแดงรวมธาตุครับ เป็นของปลอมเลียนแบบนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่า เหรียญของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยกำลังเป็นที่โด่งดัง ทั่วไปครับ ของปลอมก็เลยระบาด ออกมาทั่วไปครับตอนนี้ครับ เหรียญเนี้ยผมไปเช่ามาจากสนามพระด้วยราคา50 บาทครับเป็นของปลอมเลียนแบบครับ เอาไว้หลอกขายลูกศิษย์ของ หลวงปู่มหาศิลาที่ชอบของถูกครับ เล่นหาพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาเนี่ยจะต้องศึกษากันไปก่อนนะครับของปลอมเลียนแบบ ออกมาแล้วนะครับหลายรุ่นหลายแบบนะครับ สำหรับเหรียญนี้ เป็นรูปยืนถือไม้เท้าของหลวงปู่มหาศิลา เป็นเนื้อทองแดงรวมธาตุเนี่ย ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยสำหรับเซียนพระเก่งๆเนี่ยเขาจะรู้ทันทีเลยว่า ปลอม เนื่องจากว่าพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ที่ถอดแบบออกมาอีกทีนึง พิมพ์จะไม่ชัดครับ ดูง่ายครับสำหรับคนที่เล่นพระเก่งๆนะครับ พิมพ์เนี่ยจะไม่ชัดเลยครับมองปุ๊บเนี่ยรู้ทันทีเลยครับของปลอมเลียนแบบ รุ่นเหรียญเนี้ย เป็นรูป หลวงปู่มหาศิลายืนถือไม้เท้า ที่จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2566 ครับ ครับและหน้าเหรียญครับ ครับ เป็นตัว บล็อกปลอมครับบล็อกดันบล็อกเสริม เอามาหลอกขายลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาศิลาที่ชอบของถูกครับ ที่สนามพระทั่วไปเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ ราคาเนี่ยก็จะ ตกอยู่ที่ 1,900 บาทได้ครับประมาณนี้ครับ 1,900 บาทได้ครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ สำหรับเหรียญ ปลอมเหรียญเนี้ย ได้เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับ ผมมาเช่ามาที่กรุงเทพนะครับสนามพระใหญ่ด้วยครับ ระบาดเข้ามาอยู่ด้านในเลยครับ ในจังหวัดกรุงเทพเลยครับ เอาไว้หลอกขายเซียนพระต่างๆได้ครับที่ชอบของถูกๆครับ ครับหน้าเหรียญครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังเหรียญกันนะครับ ครับ ด้านหลัง เหรียญปลอมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ ครับภาพขยายครับ ครับ ดูตัวเลข ตรงนี้ไป ก็จะผิดสังเกตแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวรันหมายเลขไปครับ ของแท้ๆเนี่ยเขาจะรันแบบ แนวนอนไปครับ เนี่ยพอดีเนี่ยผมก็ยังเห็น ตัวรอยลบเลยครับ จากในเหรียญเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูอีกทีครับ เป็นตัวบล็อกปลอมครับ เอาไว้หลอกขายเซียนพระต่างๆได้ครับ ผมเช่ามาด้วยราคา50 บาทเนี่ย ถ้าเซียนพระ เช่าต่อไปเนี่ยเขาก็จะเอาไปปล่อยตามสนามพระต่างๆ ตามตลาดนัดตามหลังตลาด ตามกลุ่มที่มีชุมชนคนเยอะๆอย่างเงี้ย เอาไว้หลอกขายคนที่ เล่นหาพระของหลวงปู่ศิลาที่ไม่ได้ศึกษาครับเอาไว้หลอกขายได้ครับ กลุ่มนี้ก็จะตกเป็นเหยื่อครับ ของปลอมระบาดหนักนะครับ ชาวหาอะไรเนี่ยจะต้องศึกษากันไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูภาพขยายนะครับ ครับ ด้านหน้าตัวบล็อกปลอมครับ ครับ เหรียญละ50 บาทครับ เอาไว้รอขายกลุ่มเซียนพระต่างๆได้ครับ ปลอมเจอปลอมนะครับอย่างเงี้ยครับ เซียนพระปลอม คนเช่าพระก็เล่นไม่เป็นอีกปลอมเจอปลอมครับ ครับ ความคมของตัวเหรียญเนี่ยจะไม่ค่อยมีครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ ถอดแบบมาครับ มองแบบดูง่ายครับ ถ้าคนเล่นพระแบบเป็นนะครับเก่งๆหน่อยครับ รู้ทันทีเลยครับว่าเป็นพิมพ์ที่ถอดแบบ ถ้าเป็นพิมพ์ที่ปั๊มมาใหม่ๆเนี่ยตัวบล็อกเหรียญเนี่ยมันจะคมครับ ครับ สังเกตไม่ยากครับ ครับภาพขยายครับ ให้ดู ความคมความชัดไปครับ ว่ามันไม่มีครับ เอาไว้เป็นภูมิต้านทานครับ เอาไว้ป้องกัน ได้ครับ หลวงปู่กำลังถือไม้เท้าครับ เป็นพระดังณตอนนี้ครับในปัจจุบันเนี่ยปี 2567 ครับ หลวงปู่เนี่ยกำลังโด่งดังมากครับใน ปัจจุบันนี้ครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ครับภาพขยายครับ ครับ ของแท้เนี่ยเขาจะต่อโค้ดไว้ตรงนี้ครับแต่ว่าโค้ดตรงนี้เป็นโค้ดที่ ติดมาจากตัวเหรียญเลยครับเป็นโค้ดปั๊ม แบบการถอดแบบมาครับ ติดมาจาก เนื้อของเหรียญพระเลยครับ ครับ เนี่ยครับ ของปลอมนะครับ เนี่ยดูขอบนี่ครับขอบเนี่ยจะขยื่นลงมาหน่อยนึง น่าจะเป็นการถอดขอบ ถอดแบบแล้วขอบมันขยื่นนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขอบมันจะขยื่นไปเลยครับสังเกตเห็นนะครับ ถอดแบบมาอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ ขอบมันขยื่นมา โค้ดไม่ใช่โค้ดปั๊มนะครับมันโค้ดติดมากับตัวเหรียญนะครับ ครับสำคัญครับดูตรงนี้อีกทีครับ สังเกตนะครับ ให้มาสังเกตตรงร่องกลางใต้ยันตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ยก็ยังจะพอเห็นเลข เดิมๆของตัวเหรียญนี้นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการลบเลขออกไปครับ ของแท้เนี่ยเลขมันจะอยู่ตรงนี้พอดีครับ แต่นี่เป็นโค้ด หมายเลขตีโค้ดแบบตอกหมายเลขไม่ทีอะแต่แบบนี้ไม่เคยเจอครับ เนี่ยครับเห็นตัวเลขลางๆครับ เดี๋ยวผมขยายอีกหน่อยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ พอเห็นนะครับเลขลางๆตรงนี้ เขาก็จะลบออกไป แต่ตัวนี้มันเป็นเลขของแท้ครับ ครับ ขอปรับแสงหน่อยครับพอดีอาจจะมองไม่เห็นครับตัวนี้ครับ เลขของแท้ ดูกันชัดๆครับ เลขโดนลบไปครับแล้วก็ตอกหมายเลขอะไรมาก็ไม่รู้ครับ ครับด้านหลังเหรียญครับ ดูกันไปศึกษากันไปนะครับ ทุกอย่าง มีหมดครับ มีของแท้ของปลอมของเลียนแบบ ครับไปดูขอบเหรียญกันนะครับ ขอบเหรียญครับ ครับขอบเหรียญบนครับ จะบังเงาเลยครับ ครับ ด้านครับ ขอบเหรียญครับ ต้องดูครบทุกด้านครับ ดูไปศึกษาไปครับ เหรียญปลอมเลียนแบบครับ ครับ ด้านล่างของเหรียญครับ ครับ เหรียญปลอมมาแล้วครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเหรียญ พระพุทธเจ้า10ชาติของหลวงปู่มหาศิลายืนถือไม้เท้า เนื้อทองแดงรวมธาตุที่จะสร้างปีพ.ศ. 2566เนี่ย เอามาให้คนที่ชอบ พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาชมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยคงชอบนะครับส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับและก็ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ